วันนี้ได้ถ่านไม้ไผ่มาครับ เดี๋ยวมาดูว่า เมื่อเอาไปใช้งาน จะใช้ได้นานสักประมาณกี่นาทีหรือกี่ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ตอนนี้ก็กำลังเอาถ่านไม้ไผ่ใส่ จากโมงหรอวะ
ประมาณห้าโมงครับ
ประมาณห้าโมงเหรอ เดี๋ยวมึงนาฬิกา ครับ ฉลองปีใหม่สิเผาเผาเผาอูดอูดเผาที่ว่ากัน ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงยี่สิบนาทีห้าโมงเช้ากับยี่สิบนาทีนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะใช้ได้กี่นาที ระหว่างนี้ก็ทำหมูย่างไปก่อน
สินหัวเด้อ
นะ
สินหัว
หมู
หัว
งัวบอก แล้วดูว่าถ่านจะดับเมื่อไหร่
ตัวคือบ่เชิญอ้ายเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ตีบอล
ตอนนี้เวลา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ ก็ยัง ใช้ได้อยู่เป็นถ่านไม้ ไม้ไผ่กิมซุงครับ เดี๋ยวรอดูอีกประมาณสักกี่นาทีมันถึงจะ จะดับ แต่ด้านบนนี่เป็นถ่านใหม่นะครับ ด้านล่างนี่ยังเป็นของเก่าอยู่ ตอนนี้ สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่
คุณอาถ่ายไหม
ตอนนี้ถ่านได้ใส่ได้ใส่ใหม่แล้วนะครับ
กล้าอยู่แต่มันบ่โดน อ๋อนี่เต้
ใช้เวลาถึงเวลา สิบสองจุดสามศูนย์ น
ทานทาน
ประมาณสองชั่วโมง
ทานแล้วตามจริงมันจะบอกควัน
สองชั่วโมงนะครับ
ดังจังไดทานแล้วคือควันนี่
ถ่านไผ่กิมซุง สรุปว่าใช้ติดไฟประมาณสองชั่วโมงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอบคุณครับ